การเรียนการศึกษานั้นถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเมื่อเรารับรู้แล้วก็จะต้องนำสู่การปฏิบัติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นมุสลิมจะต้องเรียนรู้และปฏิบัติในเรื่องของหลักการอิสลามอย่างถูกต้อง ท่านอาจารย์สมานมาลีพันธ์มีเรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามมาพูดคุยกับเราในช่วงของถ้อยคำนำทางกับอาจารย์สมานมาลีพันธุ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องมุสลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ เราพูดต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เซดบินซาบิตเล่าว่าท่านอบูบักรได้เรียกท่านไป ฉันได้ ไปตามคำเชิญของท่านอบูบักร เมื่อไปถึงแล้วก็เห็นท่านอุมัรบินคอตตอบร่วมอยู่ด้วย ท่านอบูบักรก็ได้กล่าวกับท่าน เซดซาบิตว่า ท่านอุมัรบินคอตตอบได้มาหาฉัน และเล่าว่าบรรดานักท่องจำกุรอานได้ถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมากในการต่อสู้กับ กับยามามะ ฉันเกรงว่ากุรอานจะหายไปมากจึงมีความเห็นว่าควรมีคำสั่งให้รวบรวมกุรอาน เซดบินซาบิตกล่าวว่าเราจะทำในสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กระทำกันนั้นหรือท่านอุมัรกล่าวว่านี่คือความดี และท่านอุมัรบินคอตตอบก็ได้ให้ฉันทบทวนจนอัลลอฮ์เปิดหัวใจให้ฉันเห็นคล้อยตาม ท่านอุมัรบินคอตตอบและอบูบักรก็ได้กล่าวแก่ฉันว่าท่านยังเป็นคนหนุ่ม มีสติปัญญาเราไม่ได้บังคับท่าน แต่ท่านได้เขียนกุรอานได้เขียนวะฮีเขียนกุรอานไว้ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาก และติดตามอัลกุรอานด้วย ดังนั้นจึงควรรวบรวมทั้งหมดให้เป็นเล่ม ท่านเซดบินซาบิตกล่าวว่าถ้าอบูบักรใช้ให้ฉันยกภูเขาลูกหนึ่งไปยังอีกแห่งหนึ่งมันจะไม่หนักเท่ากับการรวบรวมอัลกุรอาน แล้วฉันก็ได้รวบรวมมาจากกาบอินทผลัมบ้าง จากหนังบ้างหนังสัตว์บ้างจากความจำของนักท่องจำบ้างจนกระทั่งพบช่วงสุดท้ายของซูเราะห์เตาบะห์ จากอาบีฮุซัยมะห์อันออนซอรีที่ว่า ละกอดญากุมรอซูลุมินอัมฟุซิกุมอาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุมฮะรีซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนรออูฟุรเราะฮีมฟะอินตะวัลลาฟะกุลฮัสบิยัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูอะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอาร์ชิลอะซีม แท้จริง ได้มีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเอง ได้มายังพวกท่านแล้ว และเป็นที่ลำบากใจแก่เขาเป็นที่ลำบากใจแก่ท่านรอซูลในสิ่งที่ได้รับความทุกข์ยาก เป็นผู้ห่วงใยในพวกท่าน เป็นผู้เมตตา ผู้กรุณาสงสารต่อบรรดาผู้ศรัทธา หากพวกเขาผินหลังให้ก็จงกล่าวเถิดว่า ให้นบีกล่าวนะฮะให้รอซูลกล่าวเถิดว่า อัลลอฮ์นั้นเป็นที่พอเพียงแก่ฉันแล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้น แด่พระองค์เท่านั้นที่ฉันขอมอบหมายและพระองค์คือพระเจ้าแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อรวบรวมเสร็จแล้วก็มอบให้กับอบูบักรกุรอานจึงอยู่ที่ท่านอบูบักร จนกระทั่งสิ้นชีวิต แล้วตกมาอยู่ที่ท่านอุมัรบินคอตตอบจนกระทั่ง สิ้นชีวิตไปอีกคนหนึ่ง แล้วก็ตกไปอยู่ที่ฮัฟซะห์บินอุมัรไปอยู่ที่ ฮัฟซะห์บินอุมัรคือว่าฮัฟซะห์ลูกสาวของท่านอุมัร ครับพี่น้องครับ พบกันโอกาสหน้าครับ วันนี้ เวลาหมดยุติก่อนพบกันใหม่นะครับ อัลลอฮุยะฮดีนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีลอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม